อาจารย์จะเล่าให้ฟังนะคะ การทำคิ้วทรงใดก็ตาม สิ่งที่พลาดอยู่สำหรับดูหลาย ๆ ท่านทุก ๆ รุ่นเลยนะคะพลาดตรงส่วนโค้งของตัวหางคิ้วที่ความโค้งตรงนี้นะคะ คุณต้องมีโค้งทั้งหมดตรงนี้จะไม่ว่าทรงอะไรก็ตาม ต้องมีส่วนโค้งหลังเหมือนกันค่ะ หลังคิ้วเหมือนกันตรงเนี้ย ให้มันโค้งเถอะค่ะเนี่ยให้มันโค้งไว้เนี่ย โค้งไว้เยอะๆโค้งไว้เถอะค่ะ เนี่ยทำให้มันโค้งๆนะอย่าให้มันตรงนะคะพอมันโค้งเสร็จแล้วมันออกมา มันก็จะเป็นอะไรที่แบบ smooth กันแล้วมันสวยนะคะ สวยเป็นโค้ง สมมติทำกันอย่างนี้เนี่ย ตรงก็ตรงกันแบบนี้เลย ตรง พอที่จะหักก็หักตรงซะดื้อๆเลย ถ้าหักตรงดื้อปุ๊บเนี้ยพอเรามันหักรอบมันเป็นทรงนี้เป็นแอนๆอย่างเงี้ย ทรงที่ไม่ใช่ทรงเนี่ยจะเป็นสไตล์เนี่ยแอนมาแล้วก็มาอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ มาอย่างเงี้ย บางทีก็มาอย่างนี้มาอย่างนี้เนี่ย เป็นแบบมันไม่เป็นทรงเนี่ยนี่คืออันนี้คือผิดนะคะหลังอ่ะโค้งแต่ตรงนี้มาแอนพอตรงนี้ตรงปุ๊บมันจะแอนทำทรงนี้จะได้ออกมาเป็นแบบนี้จำไว้นะคะ ถ้าทำทรงนี้จะได้ออกมาเป็นประมาณนี้ เวลามันลอกออกมาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยทำให้มันเป็นประมาณนี้ไว้ลอกออกมาได้ประมาณนี้ก็ยังสวย ถ้าทำแบบเนี้ยทำตรงๆที่ทื่ออย่างเงี้ยออกมาจะสะบัดอย่างนี้เลย ให้มีส่วนโค้งตรงปีกไอหางคิ้ว แล้วก็ให้มีส่วนโค้งตรงหลังคิ้วนะคะ ทรงใดก็ตามจำไว้นะคะอย่าลืมความโค้งตรงนี้ ความอ้าความกว้างของปีกตรงนี้จะเป็นทรงอะไรต้องก็ตาม มันต้องอ้ามากกว่าลำตัวและก็หางนะคะ สวัสดีค่ะ